พี่น้องฝากอีกหนึ่งงานนะครับ อันนี้ตัว อกที่ทำไว้นะครับ เขาชวา ลองขึ้นดูเป็นทรงดอกบัวนะครับ ทรงดอกบัว น่าจะใช้ได้ทั้งปรอทแล้วก็ เขาชวานะครับ ก็กว้างพอสมควรนะครับ20 กว่าเซนนะครับ ทรงดอกบัวเล็กๆกระทัดรัดนะครับ ปกติจะทำแต่ทรงนี้แหละนะครับสุกลม กระโจมยันนางนะครับ ตรงนี้ ก็รันอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็มีอันนี้ก็พร้อมส่ง ตัวนี้จะเดินทางวันนี้นะครับ เป็นชานปรับนะครับ อันนี้ชานอยู่ด้านล่างนะครับ จัดกระจายกันอยู่นะครับ แล้วก็ เอามาเคลือบสีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าแดดได้วันนี้ แล้วก็ ตัวนี้ ทำเมื่อคืนนะครับ ตัวนี้ถึง 4:30 นะครับ แล้วก็ตื่นมาลุยต่อก็เลยขึ้นตัวนี้ นะครับ เพราะว่าเมื่อวานทำตัว อกไว้แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเนี่ยจะขึ้นต่อนะครับ วันนี้แหละนะครับ จะรันต่อว่าได้กี่ใบก็ค่อยว่ากันไปทยอยไปครับ พี่น้องที่สั่งมาแล้วก็ที่รอกันอยู่ก็ อดใจรอนิดนึงนะครับ ได้ใช้ของกันแน่นอนพยายามเร่งสุดๆนะครับ เพราะว่าก็กว่าที่จะ ไล่ถักไล่เก็บงานเสร็จนี่ก็แต่ละใบก็ใช้เวลาพอสมควรครับ พวกนี้ถักทุกจุดนะครับเนี่ยพวกนี้ถักทุกจุด เสริมจริงๆทำ อันนี้เหลืออันนี้เหลือทำประตูนะครับ จริงๆถ้าทำห่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีปัญหาว่าเผื่อมัน ว่ามัน นกนะครับเผื่อเจอนกใหม่นกอะไรแล้วก็อาจจะ หลุดจะอะไรได้ แต่ว่าจริงๆก็ยากอยู่หรอกนะครับ เพราะว่านกเขามันตัวใหญ่ครับเนี่ยถ้าออกถ้าถ่างยังไงก็คือยังติดช่วงไหล่ช่วงปีกอยู่ดีเนี่ยเต็มที่ก็ประมาณนี้ แต่อย่างนี้ก็แน่นเลยนะครับ เสริมซี่ให้นะครับ ล่างก็เป็น ทรงรีเหมือนเดิมนะครับทรงรีให้ด้านข้างให้กว้าง ครับ ตรงนี้ก็กระทัดรัดนะครับ ใบนี้จะอยู่ที่กี่เซน เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ด้านข้างอยู่ที่26 เซนนะครับ 26 เซน ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 23 นะครับ แนว นี้อยู่ที่ 20 20 25 26 นะครับ เป็นทรงจริงๆไม่ค่อยได้ทำหรอกนะครับ ทรงดอกบัว นะครับ ดอกบัวก็ทำยากครับ ลองทำใบนี้ดูนะครับ อันนี้ว่างนะครับ ใบนี้ว่าง ใครที่สนใจทักด่วนเลยนะครับ ใบนี้ว่างนะครับ ใบนี้ว่าง แต่พวกนี้คือรันงาน ตามออเดอร์นะครับ พวกนี้รันงานตามออเดอร์ แต่ทีนี้ขึ้นให้ดูก็คือใบนี้ว่างนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาด่วนนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ใครติดก่อนก็เป็นเจ้าของไปนะครับ แต่ถ้างานต่อไปก็คือต้องสั่งนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาให้ดูเฉยๆรูปแบบทำรูปแบบตัวนี้ขึ้นมาให้ดูครับ